สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Spicy Dog Tech Talk กลับมาพบกับพวกเราสามคนนะครับ ก็ตอนนี้เรากลับมาอยู่โหมด Machine Learning กันอีกแล้วเนอะอืมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอ่า Feature Relationships นะครับ ก็คืออ่าเกี่ยวกับพวกการหาความสัมพันธ์ของข้อมูลการหาความสัมพันธ์ของฟีเจอร์ ต่างๆนะครับ ดูว่ามันสัมพันธ์กันยังไงก็ เดี๋ยว วันนี้นิวเป็นคนลีดนะครับ อืม เอาเลยไหมครับ
โอเคครับ ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเนื้อหาจะแบ่งเป็นเป็นสามส่วนใหญ่ๆเนาะก็คือคำว่า feature ครับ หรือว่าตัวแปรมันก็จะมีสอง type หลักๆนะครับ ก็คือมีเป็น continuous ใช่ไหมครับ เป็นตัวแปรต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็มีเป็น discrete
อืม
คือเป็นตัวแปรแบบไม่ต่อเนื่องเป็นคลาสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้อันแรกที่ผมจะให้ดูก่อนก็คือเวลาเราจะพิจารณาตัวแปรที่มันเป็น discrete นะครับ
อืม
เราจะทำการ เปลี่ยนฟอร์มของ table มันใหม่ครับ table ปกติมันจะมาเป็นรูปทางซ้ายนะครับ
อืม
อันนี้ก๊อปสไลด์ที่โรงเรียนที่มหาลัยมา ก็คือมันจะมีคลาสต่างๆใช่ไหม อันนี้มี subject ไอ ดี นะครับ มี age group แล้วก็มี sex แล้วก็แต่ละแต่ละ row มันก็จะเป็นอ่ามันก็จะเป็นหนึ่งคนใช่ไหมครับ เอ้ยเป็นหนึ่งวิชาอะไรเงี้ย
อืม
อืม เอ้ยอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นคน หนึ่ง row ก็คือเป็นหนึ่งคนครับ
อืม
เราต้องฟอร์มมันใหม่นะครับทำเราสมมติเราต้องการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่าง age group กับ sex อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เอา age group กับ sex อะมาไว้เป็นหัวตารางครับ แล้วก็เอาทุกคลาสของ sex ไปไว้ทางอ่าไปไว้เป็นตัวคอลัมน์หัวคอลัมน์นะครับ
อืม
เราเอา age group แต่ละประเภทแต่ละคลาสเนี่ยไปไว้เป็นตัวเอ่อหัวของ row แล้วก็นับจำนวนนะครับ ว่าแต่ละอันนะมีเท่าไหร่
อืม
อืม อันนั้นคือวิธีการสร้าง cross table นะครับ
อืม
ถ้าเป็นในคำสั่งภาษา R มันใช้คำว่า cross tab มาถ้าจะไม่อืม
อืม
ทีนี้เปิดหน้าต่อไปเลยครับ แล้วเนี่ย มันก็พอที่จะมองความสัมพันธ์คร่าวๆได้ครับ แบบมองแบบชาวบ้านชาวบ้านได้ก็คือ เราหา probability เอ่อเราหา prob ของตัวคลาสที่เราต้องการก่อน สมมตินี้ผมต้องการ หาคลาส yes เนาะ
อืม
เราหา prob class yes ทั้งหมดก่อนนะครับ ก็คือเป็น ยี่สิบหก หารด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ใช้ condition prob นะครับ คือเป็น probability ที่เรามี condition นะครับ ก็คือมันจะอ่านว่า p yes given A S A นะครับ ก็คืออันนี้เราจะหาว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วอะว่ามันเป็น เอ เอส เอ อะมันมีโอกาสที่จะเป็น yes เท่าไหร่
อืม
ครับ เราก็จะเอา ยี่สิบเอ็ด นะครับ หารด้วย แปดสิบสี่ เนาะ เอ เอส เอ ทั้งหมดครับ
อืม
มันจะได้เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เราก็ทำเหมือนกันในคลาสข้างล่างก็คือคลาส จี จี นะครับ อ่าแล้วถ้าเรารู้ว่าเป็น จี จี แล้วเนี่ย มันจะมี prob ที่จะเป็น yes เท่าไหร่
อืม
ก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เป็น ห้า หารด้วย แปดสิบสาม ทีนี้เราดูยังไงนะครับ อันนี้เราจะดูว่าค่าของ condition prob ครับ กับ prob yes มันต่างกันมากไหม คือถ้ามันต่างกันไม่มากเนี่ย
อืม
แสดงว่าเราทำ condition prob ไปเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์ ก็คือถึงเราจะรู้ว่าอันนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จเนี่ย มันไม่ได้มีผลว่า class yes เราจะมีค่าเพิ่มขึ้นครับ นั่นก็หมายความว่าตัว เอ เอส เอ หรือ จี จี เราเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับ class yes แต่ถ้าอย่างเนี้ยเราจะเห็นว่ามันต่างกันพอสมควรนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอที่จะ assume ได้คร่าวๆว่าไอตัว เอ เอส เอ กับ จี จี เนี่ยมันสัมพันธ์กับ class yes ของเราครับ อันนี้เก็ตไหมครับ
อืม เดี๋ยวนะ คือมีทั้งหมดเท่านั้น คือถ้า ถ้า prob ของ yes A S A yes G G เท่าเท่ากัน แล้วไม่มีประโยชน์อ่ะ
คือถ้าถ้าสองอันเนี้ยครับมันเท่ากับ prob yes ทั้งหมด เท่ากับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก ครับ อยู่ราวๆนั้นเนี่ย มันแสดงว่าเราทำ condition prob ไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ การทำ condition prob ไม่มีประโยชน์แสดงว่าไอ้คลาสทางขวาเนี่ยมันไม่ได้ relate กับคลาสทางซ้ายครับ คือ เอ เอส เอ มันจะไม่ relate กับ yes ถ้าค่ามันเท่ากับ p yes เดียวๆครับ
อืม ก็คือถ้าเกิด P ของ yes A S A เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก
ใช่
ก็คือไม่มีประโยชน์ต้องมาแยก A S A yes
ใช่ครับ ก็คือ เอ เอส เอ ไม่ไม่ได้มีผลกับ yes
อ่ะ โอเค
จะเป็นเอ เอส เอ หรือไม่ไม่ไม่มีผลครับ
อืม แต่ว่าเคสที่มาเจอนี้ก็คือไม่ใช่ เพราะว่า เพราะว่า เอ เอส เอ มันมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็ จี จี มันก็ ศูนย์จุดศูนย์หก เอง อืม
ใช่ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กันระดับหนึ่ง
อ๋อ โอเค เข้าใจแหละครับ อืม
โอเคครับ
อืม
เอ่อโอเคครับ
นี่ไหมอืม
ทีนี้ถ้าเราใช้วิธีแบบเมื่อกี้ครับ มันจะมันจะแบบมันไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่ครับ
อืม
เราจะเปลี่ยนวิธีการเราใช้ chi-square ครับ chi-square ก็เป็นสถิติตัวหนึ่งนะครับ chi-square เนี่ยจะเราจะเห็นว่าสมการมี observe value เนาะกับ expect observe ก็คือที่เรานับได้เมื่อกี้เนี่ยครับ expect เนี่ยคือตัว chi-square ครับ มันจะตั้งอยู่บน null hypothesis ก็คือมันจะมีสมมติฐานว่าตัวแปรสองตัวใดๆที่เอามาทำ chi-square เนี่ยมันไม่มีความสัมพันธ์กันครับ
อืม
อืมทีนี้ถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันมันจะเป็นยังไง ก็คือสมมติเรานับ total ได้ครับ ตัวนี้เรานับ total ของ male กับ female เนาะมันจะได้ male เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ female เป็นห้าสิบ
อืม
รวมกันเป็นร้อยห้าสิบนะครับ
อืม
ก็คือเราต้องการพิจิตว่าเออเราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่าง male กับตัว agree กับ disagree นะครับ
อืม
ทีนี้ร้อยกับร้อยห้ากับห้าสิบแสดง ก็คือหนึ่งหนึ่งในสามเป็น female ใช่ไหมครับ แล้วก็ สองในสามเป็น male เป็นผู้ชาย ครับ ทีนี้ถ้าเรานับ agree กับ disagree ทั้งหมดนะครับ ถ้าอัตราส่วนมันยังเป็นหนึ่งหนึ่งในสามกับสองในสามอยู่อะ เหมือนเดิมอะครับ แสดงว่ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์
อืม
นึกออกไหมครับ
อืม
อืม ครับเราก็เราก็ทำการ sum agree กับ disagree แล้วก็ใช้อัตราส่วนเนี่ยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อสามกับสองต่อสามเนี่ย มาหาตัว expect value ก็คืออันเนี้ยจะได้เป็นหกสิบสามสิบนะครับสำหรับ agree
อืม
เราจะได้เป็นสี่สิบยี่สิบสำหรับ disagree ที่อยู่ในวงเล็บอะครับ
อืม
เราก็หาความต่างของมันนะก็คือเอามาลบแล้วก็กำลังสอง
อืม
เนาะอันนี้เป็น pattern ที่เราเคยเจอมาแล้วนะครับ
อืม
ก็คือมันจะหาว่ามันต่างกันขนาดไหน
อืม
ครับ ถ้ามันต่างกันมาก แสดงว่า null hypothesis เราเนี่ยมันอาจจะเป็นเท็จแหละเอ้ยมันอาจจะเป็นเท็จแหละ
อืม
ก็คือตัว ความสัมพันธ์มันอาจจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ครับ
อืม
อืม ก็คือถ้าค่า chi square เยอะ แสดงว่ามันมีเอ่อมันมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์กันครับ
อืม
อย่างอันเนี้ย เราจะเห็นว่า chi square ที่ออกมามันเป็น สามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
แต่ว่าจะน้อยจะเยอะเนี่ย มันจะต้องไปดูตัวอ่า p value กับตัวข้อมูลของเราอีกทีหนึ่งครับ
อืม
p value ก็คือค่าที่จะมาบอกว่า null hypothesis เรามันเป็นเท็จหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย แสดงว่ามันเป็นอ่ามัน null hypothesis เป็นเท็จแสดงว่าตัวข้อมูลเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูตัวอย่างหน้าหน้าต่อไปก็ได้ครับ มีภาพ
อืม
โอเค ก็อันนี้เอามาจากโปรเจกต์เดิมครับ ตัว predict เห็ดพิษเหมือนเดิม
อืม
นะครับ ก็อันเนี้ยผม อันนี้คลาสที่เอามา predict ก็คือ stalk shape นะครับ ก็คือเป็นตัว shape ของลำต้นครับลำต้นของเห็ด อืม อันเนี้ยพอทำ chi square test ออกมาแล้วเนี่ย เราได้อยู่ที่ แปดสิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็ดูเหมือนจะเยอะใช่ไหม
อืม
และ p value ก็แค่ สองจุดสองคูณสิบกำลังลบสิบหก ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่ามันก็มี relation กันใช่ไหมครับ
อืม
อืม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือเราพอตตัว stack bar chart อย่างที่ผมพอตให้ดูครับ
อืม
มันก็จะมีคลาสที่เราต้องการก็คือมี มันมีกินได้กับกินไม่ได้นะครับ ก็คือสี เอ่อ สีถ้ากินได้เนี่ยจะเป็นสีแดง กินไม่ได้จะเป็นสีสีออกเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินครับ
อืม
อืม ครับนี่ก็ แล้วลองไปดูหน้าต่อไปครับ
โอ้ยอืม
เอ่อโอเค อันเนี้ยจะเห็นว่า อันนี้ data set เดียวกันนะครับ
อืม
คลาสเนี่ยได้ chi square สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะดูว่ามันเยอะหรือมันน้อยเนี่ย ก็ต้องพิจารณาด้วยมวลรวมของ data set เราด้วยครับ
อืม
อืม ก็คือถ้าถ้าให้เลือกได้ ผมก็อาจจะตัดตัวเมื่อกี้ทิ้งไปมาใช้ตัวนี้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่า chi square มันเยอะมากๆ อืม และ p value ก็ยัง significant อยู่ครับ อันนี้ get เนี่ย
ขอกลับไปถามเรื่อง expected value ได้ไหมเมื่อกี้มันเอามาจากไหนนะ
ครับ expected value ก็คือเราเราเราบอกว่าถ้ามันไม่มีความสัมพันธ์กันค่าที่ได้มันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ อย่างอันเนี้ยมันบอกว่า male กับ female เนี่ย ตัว male เป็นสองในสามใช่ไหมครับ แล้วก็ female เป็นหนึ่งในสามถ้ามันไม่สัมพันธ์กัน agree ที่เป็น male ก็ควรยังเป็นอัตราส่วนเดิม ก็คือเป็นสองในสามเหมือนเดิม ส่วน agree ที่เป็น female ควรเป็นหนึ่งในสามเหมือนเดิมครับ
อืม
คือถ้าเราสามทั้งหมดเนี่ยมันมันได้ agree เก้าสิบคนใช่ไหมครับ ถ้า male เป็นสองในสามเท่าเดิม male ที่ agree ก็ควรจะมีหกสิบคน ถ้า female เอ่อถ้า female เป็นหนึ่งในสามก็คือเป็นสามสิบคนนะ
อืมหนึ่งในสาม
ใช่ครับก็คือ total มันร้อยห้าสิบแล้วแล้ว total female อ่ะของข้อมูลชุดนี้มันห้าสิบ
แสดงว่าแสดงว่าเราเอาเราเอา total มาก็คือเอาร้อยหารร้อยห้าสิบแล้วมาคูณกับหกสิบห้าหรอ
ใช่ใช่ครับ
เอ้ยคูณกับเก้าสิบใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่คุณเก้าสิบ
อืมและตัวล่างก็คูณกับหกสิบ
ครับ
อืมเออแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใช้ total แนวตั้งอ่ะมันมีโอกาสที่ total แนวตั้งมันจะไม่เป็นสองในสามป่ะอย่างอันนี้มันก็ไม่เป็นสองในสามใช่ป่ะ
total แนวตั้งก็ก็เป็นสองในสามแล้วก็คือมันมีทั้งหมดร้อยห้าสิบร้อยส่วนร้อยห้าสิบก็เป็นสองในสาม
ตอนเนี้ยอ๋อนั่นหมายถึง female กับ female ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เราดูที่ male กับ
อ๋อแต่ไอ้เก้าสิบส่วนอันนี้เราอันนี้ทำไมเราถึงเลือกเป็น male กับ female เราไม่เลือก agree disagree
เอ่ออันนี้มันมันคือมันสามารถทำสลับกันก็ได้ครับค่ามันจะเท่าเดิมคือคือมันอันนี้เราดูความสัมพันธ์กันนะครับมันไม่ได้มี class target กับ class กับคลาสมันดูว่าแค่สองคลาสมันสัมพันธ์กันหรือเปล่าเราจะเอา male กับ female ไว้ซ้ายก็ได้ครับแล้วก็เอา agree กับ disagree ไว้เป็นคอลัมน์ข้างบนก็ได้เหมือนกัน
ดูว่าสัมพันธ์กันหมายถึงว่า male กับ female สัมพันธ์กันหรือเปล่าอะเหรอ
ดูว่า male กับ female ครับมีผลมีความสัมพันธ์กับ agree กับ disagree ไหมก็คือเอ่อก็ก็คือถ้าถ้าถ้ามันมีผลก็อย่างเช่นถ้าเป็น male มันมีโอกาสที่จะ agree เยอะมากๆเลยก็คือสัมพันธ์มีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโอเคอืมเข้าใจละ
อืมหน้านี้ได้ไหม อืม
อืม
อันนี้คือสีเห็ด
ครับ
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับสีของกริวตัวคีบ
อืม
คีบของเห็ด
อืม
ครับก็สี
เอออันนี้ยังอันนี้ยังไม่เข้าใจ อ่า
อ๋อ ครับ
ทำไมนะ
ก็คืออันเนี้ยค่า chi-square ออกมาแล้วครับมันจะได้ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ใช่ไหม แล้ว p value มันก็ significant ใช่ไหมครับมันร้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าเทียบตัวเนี้ยครับ chi-square ตัวเนี้ย สามพันเจ็ดร้อย กับไอตัวเมื่อกี้ถึงมันจะสูงแต่มันก็แค่ แปดสิบสี่อย่างเงี้ยครับ
อืม
เห็นไหมครับ มันมันก็สูง
อืม
แปดสิบสี่ แต่ว่าถ้าเทียบใน data set เนี่ยอันนี้มัน data set set ชุดเดียวกันนะครับ
อืม
chi-square สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันมันเป็นตัวแปรที่เราน่าจะเอามาใช้มากกว่าครับ อืมเพราะมันมันดูมีความสัมพันธ์เยอะกว่า
คือดูจากค่า chi square หรือว่าถ้าค่า chi square เยอะก็คือดี อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับค่า chi-square เยอะก็คือมีความสัมพันธ์
อืม
ครับที่ที่แน่นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเนี้ยเราเราอันจริงเราไม่ต้องดู
ครับ
chi-square ก็ได้เราดู stack bar chart ก็ได้ครับ เราจะเห็นว่าถ้ามันเป็นสี B เนี่ยมันเป็นสีมันจะได้เป็น poisonous หมดเลยเห็นไหมครับเป็นสี blue เลย
อืม
ถ้าถ้าเราดูกริวเป็นสี blue แล้วมันเป็นเห็ดพิษแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม
ไอไอไอพวกนี้แหละครับมัน chi-square ออกมาได้เยอะ
อืม
ครับ ครับประมาณนั้นก็คืออันนี้จะให้ดูว่า chi-square เยอะน้อยเนี่ยมัน มันก็ควรจะดูใน Data Set รวมๆด้วยครับ
อืม
มันไม่ได้มีมาตรฐานชัดเจนขนาดนั้น
โอเคครับ
ไปหน้าต่อไปเลยครับ โอเคครับทีนี้เมื่อกี้เราทำเป็น discrete กับ discrete ก็คือสองอันเนี่ยเป็นไม่ต่อเนื่องทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเราจะมาทำ discrete versus กับตัว continuous เนี่ย
อืม
สิ่งที่เราทำได้วิธีหนึ่งที่ง่ายมากก็คือเราทำ quantization ของ continuous ครับ
อืม
ก็คือแทนที่ continuous มันจะเป็นค่าไม่ต่อเนื่องเนาะเราก็กำหนดเป็นช่วงไปเลยครับเราสมมติเราเป็นศูนย์ถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วเราก็นับไปเลย
อืม
อืมก็คือทำ continuous ให้เป็น discrete แล้วก็ใช้
อืม
chi-square เป็นแกนเหมือนเดิม
อืม
ได้เหมือนกันครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเดิมได้
อืม
โอเคครับเอ่อ อ่ะทีนี้ถ้าเป็น continuous กับ continuous บ้างนะครับ
อืม
วิธีแรกก็คือเรา plot scatter plot ก็คือเป็นจุดนี้ครับอืม แล้วก็ดูว่าจุดมันทิศทางมันเป็นยังไง จากรูปนี้เราจะเห็นได้ว่ายังยังไม่ต้องดูเส้นตัวนั้นนะครับเส้นตัวนั้นไม่ไม่ได้สำคัญเลย ก็คือจุดเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างกระจายใช่ไหมครับมันไม่ได้มีเทรนด์ที่ชัดเจน
อืม
เนาะ ถ้าถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่าไอ้สองคันเนี่ยมัน
เสียงหายฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้วอะไรนะ
คือถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่าจุดมันค่อยๆกระจายแบบมันไม่มีมันไม่ได้มีเทรนด์นะครับ
ใช่ใช่
ว่ามันจะเป็นเส้นตรงเป็นกราฟอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอที่จะ assume ได้ว่าไอ้สองคลาสเนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กัน อืมครับดูหน้าต่อไปเลยครับ อ่าหน้าเนี่ยมันก็ยังพอเทรนด์ได้ใช่ไหมครับว่าสองอันเนี้ยมันก็ดูเป็น up trend line เนาะดูเป็นเส้นขาขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ ก็อย่างเงี้ยเราก็สามารถพลอตดูได้คร่าวๆครับว่าว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหมไม่ต้องไปคิดเลขอะไรวุ่นวาย
อืม โอเค
หน้าต่อไปเลยครับ อืมต่อมาเรามาวิธีที่คิดเลขกันบ้างนะครับก็คือ เราจะใช้ Pearson Product Moment Correlation นะครับ ตัวอันเนี้ยมัน
อืม
เราต้องเราต้อง พันธ์กันเนี่ย ความสัมพันธ์ มันจะมีในเชิง positive กับ negative ใช่ไหมครับก็คือ positive ก็คือ
อืม
x เพิ่ม y เพิ่ม
อืม
อ่า negative ก็คือเป็น x เพิ่ม y ลด
กลับกัน อืม
ใช่ครับอันนี้ผมเขียนลืมตัว s อีกอันโอเค
นั่นก็คือแปรผันตามกับแปรผกผันถูกปะ
อ่า ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ ตัว Pearson เนี่ยครับ ก็คือเราเอา x มาลบด้วย x bar คือค่าเฉลี่ยของ x ทั้งหมดนะ
อืม
แล้วก็คูณกับ y ตัวนั้นลบกับ y bar ก็คือว่า x กับ y ที่เป็น pair กันนะครับเป็นคู่กัน
อืม
ณจุดจุดหนึ่งครับ แล้วมันจะดูยังไงนะครับ
อืม
ก็คือสมมติว่ากราฟมันเป็น positive เนี่ย x มันก็ควรจะใหญ่ใช่ไหมครับถ้า x มันก็จะมี
อืม
x ใหญ่คู่กับ y ใหญ่แล้วก็ x เล็กคู่กับ y เล็กเนาะเพราะมันแปร มันแปรตามกันนะครับ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นค่าค่าตอนที่ ลบออกมาครับ
อืม
ในในในวงเล็บนะครับมันก็ควรจะได้เป็นบวกบวกไม่ก็ลบลบ
อืม อืม
บวกบวกกับลบลบคูณกันนะครับมันก็จะได้เป็นบวกเนาะ
อืม
ตัว s x y ตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นค่าบวก
อืม
อืมนั่นก็หมายความว่าไอ้สองอันเนี้ยมันสัมพันธ์กันในทิศทาง positive คือ x เพิ่ม
อืม
y เพิ่ม x ลด y ลดครับ
อืม
อืมแต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็น negative นะครับตัว x x ใหญ่เนี่ยมันจะจับคู่ แล้วก็ x เล็กเนี่ยมันจะจับคู่กับ y ใหญ่
อืม
ในแผหนึ่งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ค่าตรงข้ามเนาะก็คือวงเล็บมันอาจจะเป็นบวกอีกอันเป็นลบอะไรเงี้ยครับพอมาคูณกันมันจะได้ลบ
อืม อืม อืม
เอาบวกกันมันจะได้ลบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลบเนี่ยมันก็จะบอกว่ามันเป็น negative
อืม
ครับแต่ถ้ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะครับมันก็จะเฉลี่ยเท่าๆกัน บวกลบแสดงว่าผลลัพธ์ s x y เนี่ยมันจะค่าเข้าใกล้ศูนย์ครับถ้ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน
อืม อืม
อืม อันนี้อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ก็อันเนี้ย
โอเคป่ะ
พี่นิวเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอเค ครับ ก็อันเนี้ยมันมันก็บอกได้คร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็น positive หรือเป็น negative นะครับ แต่มันยังขาดสิ่งหนึ่งที่สมการนี้ยังบอกไม่ได้ก็คือความ strong หรือเปล่า strong ก็คือมันมันถ้ามัน positive แล้วเนี่ย มันมันมีความ positive ที่ชัดเจนขนาดไหน
อืม
ใช่ครับ ก็คือมันมันจะมี positive ที่เป็น strong กับมี weak อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม ทีนี้เราก็ optimize ตัวสมการตัวเนี้ยไปอีกหน้าหนึงเลยครับ อืม ก็ได้สมการนี้ออกมาครับ
อืม
อันนี้เป็น สมการที่จะบอกด้วยว่ามัน strong หรือเปล่า
อืม
นะครับ ค่าที่ได้ออกมาเนี่ย มันจะอยู่ในระหว่าง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงหนึ่งครับ
อืม
อืม ถ้าถ้าเป็นลบหนึ่งแสดงว่ามันเป็น มันเป็นเอ่อ strong แต่เป็นในเชิง negative เข้าใจไหมครับก็คือ x เพิ่ม y จะลด แต่มัน x เพิ่ม y จะลดในเชิงที่แบบ มันมันจะเป๊ะๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
เกือบทุกอันมันจะ x เพิ่มแล้ว y ลด อืม แต่ถ้ามันเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่ามันไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กัน
อืม
นะครับ
อืม
อืม แต่ถ้ามันบวกเยอะๆ บวกเข้าใกล้หนึ่งเนี่ยแสดงว่ามัน strong ใน way ของ positive
อืม
ก็คือ x เพิ่ม y เพิ่ม
อืม
โดยที่มันเป็นมันเอ่อดูถ้า plot scatter มันจะเป็นปึกๆ ที่เป็นเทรนด์ที่ชัดเจนครับ
อืม
อืม อันนี้ก็ อันนี้อันนี้จริงๆก็จบแล้วครับ ว่าวิธีดูความสัมพันธ์ระหว่าง discrete continuous นะครับ
อืม
อืม ทีนี้เปิดหน้าต่อไปเลยครับ ทีนี้ครับไอ้สมการที่เรียนมาครับ เราไม่จำเป็นต้องทำก็คือ ใน ผมผมเข้าใจว่ามีในทุก ๆ เครื่องมือเนาะที่ใช้ทำพวกพวกนี้
อืม
อืม คือเราสามารถทำ correlation plot แบบนี้ได้นะครับ correlation plot แบบนี้ก็คือมันจะหาทุกตัวครับ ทุกทุกอันมาทำกันเลย
อืม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น continuous มันก็จะทำ quantization ให้เราโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วมันก็จะบอกเราได้ว่ามัน strong ในใน way ไหนด้วยครับ
อืม
แต่ถ้ามันอันเนี้ยดูดูจากเส้นทางขวานะถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งใช่ไหม
อืม
หนึ่งแสดงว่ามัน strong ใน way ของ positive นะครับ แล้วก็ถ้าเข้าใกล้ศูนย์ก็แสดงว่ามันไม่ไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับ
อืม
แล้วถ้ามันส้มมากๆนะแสดงว่ามัน strong ใน way ของ negative ครับ
อืม
อืมก็คือ เอ่อถ้าถ้าจะเอาไว้ถ้าจะใช้ถ้าอยากหาจริง ๆ เนี่ยก็ correlation plot เลยครับ ก็ออกมาเลย
อืม
หน้าตาประมาณนี้ครับ
อืม
โอเคก็ ก็ประมาณนี้ครับ ไปมาก
อืม ครับ ทีแล้วทีนี้เราประยุกต์ประประยุกต์ใช้งานต่อก็คือ ก็คือดูว่าตกลงควรจะเอา feature ไหนมา match กัน
ใช่ครับ
นี่ก็คืออยู่ในกระบวนการของการทำ
ใช่
feature selection feature engineering พวกนี้เนอะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะ เพราะการตัด feature ออกได้เนี่ยนอกจากมันจะเป็นการลดระยะเวลาในการ train เนี่ย
อืม
มันก็ยังช่วยทำให้มัน เอ่อเขาเรียกอะไรลดโอกาสที่จะเกิด overfit ได้
อืม ครับ
อืม
อืม
คำถาม
ครับ ได้ ไม่มีคำถามเมลมีคำถามอะไรไหม
อืม ถ้าอย่างนี้เราถ้าเราแบบเราดูแค่ แค่ตัวตัวเนี้ยแล้วเราสรุปผลเลยได้ใช่ไหม
ครับก็คือถ้าเราจะ selection เนี่ยเราก็ดูตัวนี้ได้เลย แต่แต่ว่าถ้าอยากแบบ อยากเอ่อเอาให้มันเป๊ะจริงๆเนี่ยจริงๆก็ต้องเป็นลงเรื่องสถิติ มันจะมี t-test มี ANOVA อะไรพวกนี้ครับเป็นเครื่องมือทางสถิติที่แบบ
อืม
แต่ถ้าอยากจะเข้าใจพวกนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้พื้นฐานสถิติค่อนข้างลึกก็เลยไม่ได้หยิบมาพูดครับ
อืม
มันมีเครื่องมือที่มันมันดีกว่านี้นะครับอันนี้มันเป็นแค่พื้นฐานเฉย
อืม
แต่ถ้าเราจะดูคร่าวๆเนี่ยแบบเราทำโมเดลใช้เองอะไรเงี้ยครับเราจะตัด feature ทิ้งแล้วก็ scatter plot ดูได้เลยครับแล้วก็ตัด threshold ไปเลยว่า threshold ช่วงไหนที่จะตัดทิ้งอะไรเงี้ยเราก็ตัดไปได้เลยครับ
ถ้าถ้าเราดูอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็พอสรุปได้คร่าวๆว่า ขนาดของ นี่เลยนะใบเหรอ
เอ่อกีบน่าจะเป็นกีบเลี้ยงครับหรือกีบดอก
อืมขนาดของกีบเนี่ย มีผล เหมือนถึงว่าแปรผันตรงกับ ขนาดของเอ้ยความยาวของกีบปะอย่าง petal length มันแบบกับ petal width เนี่ยมันแบบ เป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วแบบดวงใหญ่
ใช่ครับก็คือมันมันสตออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม อืม โอเค
ครับ อืม ไม่มีคำถามแล้วเนอะ วันนี้เราก็จะตบจบกันอย่างกึ่มๆอย่างนี้นะครับ พอเราเข้าใจกันแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่า <laughs> คนอื่นรู้เรื่องไหมก็ อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วกลับมาพบใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ